กับความเชื่อ มันต่างกันหลายเด้อ คนเฮาส่วนมากใช้ชีวิต ใช้ความคิดไปตามความเชื่อ ถ้าบ่มาได้ยินได้ฟังธรรม คือความจริงที่พระพุทธเจ้านำออกมาแสดง เฮาสิใช้ชีวิตก็ผิดทาง ใช้ความคิดก็ผิดทางเด้อ และที่หลายๆ คนเชื่อว่ามีผีสางนางไม้เทวดามาดลบันดาล ให้คนเจ็บไข้ได้ป่วย หรือให้คนร่ำรวยได้ นี่คือความเชื่อ ซึ่งมันบ่เป็นความจริง และแล้วพวกเฮาก็ถูกฝังมาแต่เกิด เป็นธรรมดา พ่อแม่ก็บ่รู้ ปู่ย่าตายายก็บ่รู้ ก็เลยบ่อาจสามารถสินำความจริงเหล่านี้ ความจริงว่าบ่มีผีสางนางไม้เทวดา อินทร์พรหมทางใด พญานงพญานาคทางใด มาดลบันดาลให้คนเจ็บ คนปวด คนป่วย ให้คนตายได้ นี่ มีคำสอนพุทธเจ้าเท่านั้น พวกเฮาจั่งสิฟังแล้วก็แยกแยะออก และการใช้ชีวิตมันก็ง่ายขึ้นกับการกระทำทางบ้าน แต่กี้มีความเชื่อว่าคนตายโหงให้ฝัง คะลำ บ่ให้เผา ฝังไว้เท่านั้นเท่านี้จึงเอาขึ้นมาเผาก็ว่าไป คนตายอยู่ทางอื่นเอาเข้าบ้านบ่ได้ จั่งซี้ นี่คือความเชื่อ ซึ่งความจริงมันก็เข้าได้คือเก่านั่นแหละ บางคนก็มีความเชื่อตายแล้ว เคาะกะโลงบอก ไหว้พระรับศีลเด้อ หาพาข้าวใส่อัน ตามข้างโลง หัวโลง หลังโลง หรือไปไว้ใต้เล้าใต้หยัง เข้าใจว่าคนตายสิได้กิน นี่เป็นความเชื่อ แต่ความจริงบ่เป็นแบบนั้นเด้อ <coughs> ความจริงบ่เป็นแบบนั้น วันศีลวันพระบ่ให้เอาฟืนเข้าบ้าน บ่ให้ซักผ้า บ่ให้สีข้าว โอ้ สารพัดเด้ ตะกี้ ที่เคยชีวิตที่ผ่านมานั่นแหละ แต่ความจริงมันบ่ได้เกี่ยวกันเลยกับสิ่งเหล่านั้น คนก็กินข้าวซุมื้ออยู่นะ สีข้าวได้ซุมื้อ ซักผ้าก็ได้คือเก่า เอาฟืนก็ได้คือเก่า บ่ได้เป็นหยัง นั่นแหละ นี่คือความเชื่อที่พวกเฮาฝังมานาน เลยเกิดกลายเป็นประเพณี เกิดกลายเป็นต้องทำสืบต่อกันมาเด้ ว่าต้องเฮ็ดตามนี้ ตามนี้ เสียเคราะห์ สะเดาะเคราะห์ แล้วเคราะห์สิเบิดจั่งซี้ เฮ็ดกระทงหน้างัวหน้าควาย เฮ็ดกระทงนั่นกระทงนี่ ให้หมอสูตรหมอขวัญก็ว่าไป นี่คือความเชื่อ มันบ่เป็นความจริงเด้อ เนี่ยก็เรื่องคนตาย ทุกอย่างเกิดจากจิต คือความคิดของเฮาเอง จิตสั่งสม หรือความเคยชินในการกระทำคำพูด ในการคิด ชินกับเรื่องใด มันก็สิคิดไปถึงเรื่องนั้น บุคคลนั้น สัตว์นั้น นั่นแหละ เพราะแต่คนผู้ใดก่อนที่สิตายนี่ เขาสิคิดถึง ไตร่ตรองใคร่ครวญ และมีอารมณ์ความรู้สึก พอใจบ้างบ่พอใจนั่ง กับบุคคลที่คิดถึง คิดถึงบุคคล สัตว์ สิ่งของ ไฮ่นา เงิน หรือเรื่องราวต่างๆ พอแต่เขาใจขาดปึ๊บ จิตนั่นก็สิแล่นไปตามสิ่งที่เขาคิดนั่นแหละ บ่ได้เป็นไปตามความเชื่อที่พวกเฮาเข้าใจว่า ว่าวิญญาณเขาจะมานั่งเฝ้าร่างมั่ง หรือเคาะกะโลงเพื่อให้มากินข้าวมั่ง บ่แม่นแบบนั้นเด้อ จิตสุดท้ายก่อนตาย คิดถึงสิ่งใดมันจะไปหาสิ่งนั้นก่อน ส่วนมากการไปคิดถึงบุคคล ถือว่าไปคิดถึงบุคคลที่เฮาบ่พอใจ เฮาซัง อารมณ์ความรู้สึกบ่พอใจ โกรธเกลียด ลงนรกเลยเด้นั่น มันบ่แม่นคือประเพณีที่เฮาเคยเฮ็ดมาเด้ อารมณ์จิตสุดท้าย ลงนรกเลย ถ้าไปโกรธไปเกลียดไปซังคนนั้นคนนี้ หรือบางคนก็ไปคิดหวงไฮ่หวงนา หวงต้นไม้ หวงผลหมากรากไม้ที่เจ้าของปลูกไว้ หรือหวงนั่นหวงนี่ หลายอย่าง ตายปั๊บลงไป ไปเป็นเปรตเลยเด้นั่น บ่ได้เป็นดังที่เฮาคิดว่าเด้ นั่นแหละ หรือคนหลง หลงยกอ้างตนเองว่ามียศถาบรรดาศักดิ์ ว่ามีสมบัติมาก ว่ามีนั่นนั่นนี่นี่ หรืออ้างลูกเต้าเหล่าหลานตัวเอง ว่าเป็นเจ้าเป็นนายมีนั่นนี่ พวกนี้ตายแล้วปุ๊บ ข้องวนอยู่กับสัตว์เดรัจฉานเด้อ เนี่ย โลภโกรธหลง นั่นแหละ โลภโกรธหลง อารมณ์ทั้งสามเนี่ย มาจากการคิด ความคิด ความชิน ผู้ใดก็เคยโมโหนะ แต่ละคน ถ้าตายตอนที่โมโห บ่หาแต่โมโหให้คนก็ได้ โมโหให้หมาก็ได้ หรือย่างไปเตะตอไม้สูน โมโหขึ้นปึ้งให้หมาก็ได้ ให้ตอไม้ก็ได้ ถ้าใจขาดตอนสุดท้ายตอนไปนรกเลยเด้ นั่นแหละ ทุกอย่างเริ่มจากจิต คือความคิดเฮานี่แหละ บ่ได้เป็นไปตามความเชื่อด้วยการใช้ชีวิตต่างๆนะ นั่นแหละ หลายๆ คนที่ยังอันบวงสรวง หรือแต่งเครื่องของบูชาศาลปู่ตาหรือหยังก็แล้วแต่ที่เข้าใจว่าเขาจะมารักษา บ่รักษาเด้อ บ่แม่น ความจริงบ่แม่น แล้วจั่งว่าเฮาต้องฟังธรรม เฮาต้องใช้สติปัญญาพิจารณากับชีวิตจริง ประสบการณ์จริงของเฮาเอาเอง มันบ่ได้เป็นไปตามความเชื่อ แต่ว่าป่วยแล่นไปหาผีนั่นผีนี่ ผีฟ้าผีแถน ไปผีหมอลำ สอนขวัญหรือหยังแล้วแต่เถอะ ก็ยังคือไปหาหมออยู่ คิดเบิ่งดีๆ เขาบ่เฮ็ดโรงพยาบาลมา เขาบ่เฮ็ดยามา ถ้ามันมีแนวนั้นจริง นั่นแหละจั่งว่าให้พวกเฮาคิดถึงความเป็นจริง มันก็ใช้ชีวิตง่าย มันบ่ต้องไปคะลำ โอ้ย คะลำนั่น คะลำนี่ เลยเฮ็ดอิหยังก็ยาก ผิดกันนำเรื่องคะลำก็มี ย้านผิดผี ย้านผิดเปิงบ้านเปิงเฮือนอิหยังก็ว่าไป และอันใดที่มันบ่เบียดเบียนให้ผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สิน เฮ็ดโลด มันบ่ผิด มันบ่คะลำดอก ว่าแต่บ่เฮ็ดให้ผู้อื่นเสียหายชีวิตทรัพย์สิน บ่เบียดเบียน นี่ต่างหาก อันเนี้ยมันมั่นใจได้ ทั้งทางโลกทั้งทางธรรมนั่นแหละ ทางธรรมก็คือว่า มันบ่ได้เป็นไปว่าสิคะลำเป็นนำผีเฮ็ด ย้านผีมาเฮ็ด บ่แม่นนะ ถ้าไปลักของเขาเบิ่งดู มันผีเฮ็ดอยู่บ่ เนาะ ไปปล้นไปจี้เขาเบิ่งดู มันบ่แม่นผีเฮ็ดเด้ แต่ของเฮ็ดเอง มีการเดินทางฤกษ์งามยามดีบ่มี บ่เป็นจริง บ่ได้เป็นไปตามฤกษ์เด้อ คนแต่งงานกันเขาว่าเอา 9 โมงจุด 9 นาทีว่าดี มันคือเลิกกัน บางคู่ก็ตาย จั่งซี้ก็มี นั่นแหละ ว่าให้ใช้ความคิดความเห็นพิจารณากับประสบการณ์เฮาที่ผ่านมา อีกอย่างหนึ่งที่คนเป็นมากที่สุด เวลาเขามาทำทาน ทำบุญในวัด จั่งซี้ ทำทาน แลกของ แม่นบ่ล่ะ ขอนั่นขอนี่ สาธุเด้อโลด เอาใส่ซอง 100 บัดนี้ยกใส่หัว สาธุเด้อ ขอให้ผู้ข้าถืกลอตเตอรี่แจ็คพอตมั่ง รางวัลที่ 1 มั่ง แล้วก็ขอต่อไปอีก ให้ผู้ข้าอายุยืน ให้บ่มีโรคบ่มีภัย ให้ลูกหลานผู้ข้าอยู่ดีมีสุข ว่าไล่ไป จั่งซั้นแหล้ว แล้วก็สิอุทิศบุญอีกได้บัดนี้ ว่าอุทิศบุญผลบุญนี้จงถึงแด่ผู้นั้นผู้นี้ มันบ่ไป เพราะเฮาแลกแล้ว ตัวเองขี้ถี่เองแล้ว ตัวเองบ่สละขาดเองแล้ว มันก็บ่ไปพร้อม และอีกอย่างหนึ่งที่เฮาขอมาเรื่อยๆ นั่นนะ เป็นจริงบ่ นี่แหม พิสูจน์กันง่ายๆ นี่ ขอนำพระพุทธรูปบ่ ขอนำศาลปู่ตาบ่ ขอนำรูปปั้นยักษ์ รูปปั้นนาค พวกนี้มันได้อยู่บ่ นี่เอาความจริงเข้ามา กับความเชื่อที่พวกเฮาเคยมีมาก่อนมาเทียบกัน ขอ ถ้ามันได้อีหลีมันก็พากันทับกันตายเบิดแล้วแหละ บ่มีหม่องอยู่ดอกโลกนี้ เนี่ย มันบ่มีหม่องวางไว้ คนผู้นี้ก็ขอของหลายกว่าโลกอีก คนผู้เดียวก็ขอหลายกว่าโลกอีก บ่มีหม่องกองไว้ คนสองคนสามคนสี่คนนั่นแหละ นั่นมันบ่เป็นความจริงเด้อ ว่าอย่างคนทำทานเพิ่มทุกข์ ทำบุญเพิ่มบาป จักว่าล่ะ มันคือเพิ่มทุกข์ พวกเจ้าทานมาแล้ว พวกเจ้าขอ พวกเจ้าเลยหวัง พวกเจ้าเลยรอ ถ้าบ่ได้มา พวกเจ้าก็สูน โมโห ว่ากูเฮ็ดมาหลายแล้ว บุญก็เลยบ่เห็นแม่งสิว่าได้หยัง มันสิไปจั่งซี้ นี่เรื่องทำทานเพิ่มทุกข์ ทำบุญเพิ่มบาป เฮ็ดอิหยังก็ซ่าง ใช้แต่คำว่าบุญ บุญขึ้นเฮือนใหม่ เอาบุญแจกข้าว เอาบุญกฐิน เอาบุญผ้าป่า บุญผะเหวด แล้วก็พากันฆ่างัวฆ่าควาย กินเหล้าเมายา จ้างหนังจ้างหมอลำ มหรสพครบงาน ฆ่ากันเด้บัดนี้เด็กน้อย ตีกันเด้บัดนี้ ไล่ตีไล่ฆ่า ฟันตีลั่นฟันแทงกัน ทุกงานเลยเด้อซุมื้อนี้ ทุกงานทุกบ้านทุกเมืองเลย แล้วบุญแปลว่าหยัง บุญจริงๆ แปลว่าความสงบ บุญคือความสงบเย็น ปราศจากความกังวลเร่าร้อน ปราศจากความโกลาหลและวุ่นวาย บุญแปลว่าจั่งซี้ เห็นได้แบบนี้ นี่บุญนี่กำลังนั่งอยู่เดี๋ยวนี้ บ่มีผู้ใดตีกันฆ่ากันเด้ เนี่ย พวกเจ้ามาทาน พวกเจ้ามาใส่บาตร พวกเจ้ามาจังหัน เนี่ย บ่ได้มีอิหยังหนวกหู บ่ได้มีว่าเด็กน้อยสิตีกัน นั่นสงบบ่ล่ะ สงบภายในใจของเฮาก็เข้าใจในธรรมคำสอน สงบภายนอกก็คือแต่ละคนเนี่ยนั่งนิ่งอยู่ บ่ได้อึกทึกครึกโครม บ่ได้แล่น บ่ได้หวาดระแวง นี่บุญนอกบุญในก็ได้เป็นจั่งซี้ อันนั้นมันเป็นบุญเพิ่มบาป บาปแปลว่าเร่าร้อน กังวล กระวนกระวาย อยู่ไม่เป็นสุข อึกทึกครึกโครม เดือดร้อน พวกเจ้าคิดตามเป็นจริงเด้อ มันแม่นบ่อัน เวลาเฮาเฮ็ดบุญนำบุญกฐิน ผะเหวด ผ้าป่าหยังก็แล้วแต่เถอะ แห่อยู่ซั่น กินเหล้าเมาอยู่ว่าซั่นเนาะ บุญอยู่บ่ล่ะบาดนี้ นี่แหละเทียบกันนะ จั่งว่าให้ทุกคนนั่น เฮาสิใช้ชีวิตง่ายขึ้น แล้วก็บ่ได้กังวลกับเรื่องว่าคลำนั่นคลำนี่นำ เอาไปเทียบเอากับความเป็นจริงนั่นแหละ นั่นแหละ และที่สำคัญสุดท้ายที่ทุกคนพึงสำนึกสำเนียกในตัวเองคือ คนเฮาเกิดมาหากินซ้ำตายเด้อ พอสิโมโหคนนั้นคนนี้ก็คิดถึงหม่องมันตายแหน่ พอสิโลภ พอสิลัก พอสิปล้น พอสิจี้ พอสิฆ่า หรือใส่ร้ายเบียดเบียนให้ผู้อื่นเสียชีวิตทรัพย์สินได้ ให้คิดถึงบาด บ่มีไผเอาหยังไปได้ดอกเว้ย สุดท้ายก็ตายแม่งเบิดล่ะนี่ ทุกคนคิดถึงความจริงแน่ ถ้าเฮาคิดถึงความจริงมันก็สงบระงับความคิดเห็นเฮาตัวนี้แหละ เฮ็ดให้อารมณ์เฮาเย็นลง ก็แค่หากินซ้ำตายหนึ่งดอกนะ จักสิโกรธเกลียดเคียดแค้น หวังทำลายกันไปเฮ็ดหยังนี่แหม ก็แค่ว่ามาหากินซ้ำตาย บ่มีผู้ใดเอาหยังไปได้ดอก บัดการข่มอารมณ์ตัวนี้เปรียบเทียบกับความจริงที่มันเป็นได้ ชีวิตมันก็อยู่ง่ายขึ้น สบายง่ายขึ้น มีความสงบง่ายขึ้น นั่นแหละ จั่งว่าระลึกนึกถึงความตายแน่ อิหยังอิหยังก็ดี มันก็แค่นั้นแหละ มันก็แค่ตายนั่นแหละ รวยก็ตาย จนก็ตายดอก มีก็ตาย บ่มีก็ตายดอก แค่หากินซ้ำตายเสมอกันดอก ไผก็ดี แต่ว่าสิ่งที่บ่ตายคือใจของพวกเจ้า คือความคิดของพวกเจ้า พวกเจ้าสิคิดห่วงทรัพย์สมบัติ ห่วงนา ห่วงงัว ห่วงควาย ห่วงหมา ห่วงแมว ห่วงบุคคลที่รัก หลาน เหลน ลูก ผัว เมีย คิดไป กังวลไป นั่นแหละจิตสุดท้าย คือความคิดสุดท้ายแหละ จิตสุดท้ายก็ดี พวกเจ้าคิดถึงสิ่งใด พวกเจ้าสิ ตัวจิตตัวนี้ วิญญาณ จิตวิญญาณตัวนี้ ปิ้งไปโลดล่ะ ไปหาผู้นั้นล่ะก่อน ตัวนั้นเป็นที่ตั้ง เป็นที่ไป แต่ว่าอารมณ์เด้ บัดนี้สิตกสู่ภพพอใจ ถ้าพอใจไปทางโลกโลกก็ลงเปรตมั่ง เดรัจฉานมั่ง บ่พอใจเรื่องใดก็ช่าง นรกล้วนๆ เนี่ย ถ้านึกถึงว่าได้เคยทำบุญให้ทาน ได้เคยถวายผ้าอาบน้ำ ถวายผ้าไตร ถวายบาตร ได้เคยเป็นเจ้าภาพบวช หรือได้นึกถึงตอนได้สร้างโบสถ์ สร้างวัด สร้างศาลา ได้เฮ็ดถนนหนทาง อันนั้นนี่ ตายลักษณะนี้ก็มีความคิดไปถึงสิ่งเหล่านี้ ไปสวรรค์ ผู้ใดตายในการทรงฌาน พรหมโลก แต่ว่าผู้ใดสามารถทำความเคยชินได้กับการอยู่กับลมหายใจ จนเกิดความเคยชิน ความคิดเกิดไปถึงผู้นั้นผู้นี้ถึงผู้อื่นบ่ได้ จิตบ่มีหม่องตั้ง คือมันบ่ได้ไปตั้งนำบุคคลสัตว์สิ่งของ อารมณ์เกิดบ่ได้ ตายแล้วพวกนี้ อย่างต่ำๆนั่นน่ะ คือไปพระอนาคามี บ่ต้องกลับมาเกิดอีก บางคนได้อรหันต์เลย นั่นแหละ ทุกคนต้องฝึก ฝึกได้ นิพพานบ่ได้อยู่ไกล นิพพานบ่แม่นไกลเกินเอื้อม นิพพานบ่แม่นของที่ยากจนว่าเฮ็ดบ่ได้เด้ นั่นแหละ แต่ว่าให้ทุกคนมาฝึก ฝึกสติ สติปัฏฐาน ปักมั่นตั้งไว้ที่กาย ลมหายใจนั่นแหละคือกายในกายอันหนึ่ง เวทนาในเวทนาก็หมายความถึงอุเบกขา คือความรู้สึกที่มันบ่มีความรู้สึก บ่ได้ฮักไผ บ่ได้เกลียดไผ เป็นความรู้สึกที่กลางๆ ว่างๆ นั่นแหละ กายเวทนาจิต จิตเวทนากาย ทุกคนฝึกได้ ผู้ใดอยู่กับลมหายใจได้มาก จนเกิดความชินแล้ว ประกอบกับการได้ฟังธรรม นี่ เพิ่นก็สอนเรื่องอนิจจัง ทุกขัง อนัตตาอยู่แล้ว สอนอริยสัจสี่ ทุกข์เกิดจากการเกิดแก่เจ็บแล้วก็ตาย สาเหตุแห่งทุกข์คือความอยาก เฮ็ดจั่งใดสิหยุดอยากได้ นี่ เพิ่นจึงมีสติปัฏฐานสี่ หรืออานาปานสติ รู้ลมหายใจเข้าออกนั่นแหละ เป็นหนทางดับทุกข์ ดับเกิด ดับภพ ดับชาติได้ทั้งนั้น นั่นแหละ มาฝึกเอา ฝึกเป็นแล้วก็เข้าใจเองดอก อย่าทะเยอทะยานจนเกิดเรื่องเกิดราว การใช้ชีวิตมันนี่ เฮาก็น้อมเข้ามาเอาความจริงต่างๆ มาใช้กับชีวิตของเฮา แต่ทุกอย่างเกิดจากจิต สิไปเกิดเป็นผีเป็นเปรต แต่จิตคือความคิดเจ้าของละไปซะก่อน สิไปเป็นเทวดาอินทร์พรหม ก็ความคิดของเจ้าของคิดไปในทางบุญ คิดไปในทางสงบ สิไปนิพพานบ่ต้องคิด อยู่แน่นิ่งอยู่กับลมหายใจ ได้เห็นสิ่งทั้งหลายเป็นอนิจจังเป็นอนัตตา บ่เข้าไปถือเอาหยัง มันก็เป็นนิพพานนั่นแหละ แต่ว่านิพพานได้บาดตาย หรือนิพพานมันสูญหาย มันบ่ได้สูญหาย มันบ่ได้บาดตาย มันได้บาดเป็นๆ ถ้าว่าได้บาดตาย ไผสิเอาเรื่องนิพพานมาเว้าได้ คนเป็นได้เว้าเรื่องนิพพาน บ่แม่นคนตาย เข้าใจบ่ล่ะ นั่นแหละ เอา พอ